ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 462 เริ่มต้น รอจนผู้เข้าแข่งขันครึ่งหนึ่งถูกคัดออกในรอบต่อไป ผู้เข้าแข่งขันที่มีหมายเลขที่เหลือในกลุ่มเดียวกันจะแข่งกันตามลำดับ จนกว่ากลุ่มนั้นจะเหลือผู้เล่นคนสุดท้าย การแข่งขันรอบน็อกเอาท์ที่บริสุทธิ์นี้เป็นสิ่งที่โหดร้ายที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งไม่มีกลยุทธ์ข้อห้ามอะไรที่อยากจะเอาชนะคู่ต่อสู้ ผู้เข้าแข่งขันปรากฏตัวใน3ขั้นตอนการแข่งขันขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง200 เมตรพร้อมๆกัน พวกเขาคือผู้เข้าแข่งขัน6อันดับแรกในการจับฉลากกลุ่มแรก กลุ่มหมายเลข1 2 3 4 5 6 การแข่งขันต่อไปนี้มีความคล้ายคลึงกัน วันนี้เป็นวันน็อกเอาท์รอบแรกเวลาการแข่งขันจะต้องนานที่สุดเพราะมีการแข่งขันมากกว่า100เกม เมื่อการแข่งขันจะสิ้นสุดลง เวทีการแข่งขันทั้ง3จะแข่งขันพร้อมกันการแข่งขันของเวทีไหนจบลงคู่ต่อไปก็จะขึ้นเวทีโดยไม่หยุดพัก กติกาการแข่งขันนั้นง่ายมาก นั่นคือไม่มีกฎสามารถใช้อาวุธใดๆก็ได้หากเจ้าของมีอาวุธระดับเทพก็เป็นความสามารถของมันเช่นกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมรับความพ่ายแพ้ ตาย หรือตกจากเวทีจะถือว่าเป็นการสูญเสียการแข่งขัน การแข่งขันในทวีปนางฟ้านั้นง่ายและประหยัดเวลามากที่สุด ในเวลานี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง6คนจากกลุ่มแรกได้ขึ้นเวทีแล้ว ไม่มีคนจากตระกูลเดียวกัน มีประชากรทุกกลุ่ม แต่พวกมันเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน ในแต่ละเวทีการแข่งขันจะมีผู้แข็งแกร่งระดับเทพเป็นผู้ตัดสิน แน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ตัดสินจะทำหน้าที่ในการประกาศการเริ่มต้นการแข่งขันและผู้ชนะเท่านั้น เกิดประกายไฟขึ้นจากเกมแรก ผู้ที่กล้าเข้าร่วมการแข่งขันส่วนใหญ่เป็นยอดฝีมือที่มีระดับ 9 และมีสายเลือดระดับ 3 ขึ้นไป ในตอนแรกมีกลิ่นไอที่แข็งแกร่งประทุออกมา ทันใดนั้นสายเลือดของทั้ง3สนามประลองก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ผู้เข้าแข่งขันทุกคนรู้ว่านี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของพวกเขา ไม่ว่าจะได้รับทรัพยากรมากขึ้นหรือไม่ ในอนาคตของพวกเขาขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการต่อสู้ในครั้งนี้ ตราบใดที่พวกเขาสามารถเข้ารอบในกลุ่มได้ เขาก็จะกลายเป็นผู้มีความสามารถที่ทุกเผ่าพยายามฝึกฝนทันที ถ้าสามารถก้าวไปอีกขั้นได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกว่านี้ 3 อันดับแรกคือโอรสแห่งสวรรค์ ถังซานเวลานี้อยู่ตรงมุมของเขตรอรบ แมวตัวใหญ่ก็อยู่ด้วยเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกผู้เข้าแข่งขันคนอื่นดูถูก แมวตัวใหญ่ร่างกำยำสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่ถังซานยืนอยู่ข้างๆแมวตัวใหญ่ โดยส่วนมากจะถูกร่างของเขาคลุมไว้ไม่ง่ายเลยที่จะดึงดูดความสนใจคนอื่น จากมุมมองของพวกเขาสิ่งที่เห็นคือการแข่งขันบนเวทีหมายเลขหนึ่ง ผู้เข้าแข่งขันสองคนบนเวทีหมายเลขหนึ่งมาจากประชากรที่แข็งแกร่งมากสองกลุ่มทางด้านซ้ายเป็นยอดฝีมือจากเผ่าอสูรฟีนิกซ์ ส่วนผู้เข้าแข่งขันชายที่อยู่ทางขวามือคือยอดฝีมือจากเผ่าวิญญาณทองชั้นยอดจากจักรวรรดิสุริยันสวรรค์ผู้ควบคุมธาตุทองสายเลือดระดับสอง ผลของรอบนี้ไม่น่าจะกังวลค่าสถานะของทั้งสองนั้นชัดเจนเกินไปแมวตัวใหญ่กระซิบ ทุกคนล้วนรู้จักกับเพลิงเขียวไม่ต้องพูดถึงเผ่าอสูรฟีนิกซ์ไม่เพียงแต่ธาตุไฟเท่านั้นแต่ยังเป็นสายเลือดระดับหนึ่งอีกด้วย เผ่าพันธุ์วิญญาณทองเป็นสายเลือดระดับสองในสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายมีระดับการบ่มเพาะใกล้เคียงกัน คุณสมบัติและพื้นฐานได้กำหนดสิ่งต่างมากมายแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงมากมายในสนามประลอง ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าสามารถชนะได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์อสูรวิญญาณทองแล้วอัตราชนะของเผ่าอสูรฟีนิกซ์นั้นสูงกว่ามาก คนที่กล้าเข้ามาร่วมการแข่งขันคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการดูก่อนแล้วค่อยว่ากันถังซานกล่าวเสียงต่ำได้ ในเวลานี้การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มขึ้นแล้วชายเผ่าวิญญาณทองมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์แต่แขนขาของเขาเรียวยาวผิวของเขาเป็นสีเงินและดวงตาเป็นสีทองอ่อน ธาตุทองโจมตีและป้องกันร่างกายสิ่งที่น่ากลัวคือธาตุไฟ ยอดฝีมือเผ่าอสูรฟีนิกซ์ที่อยู่ตรงข้ามเขาภายนอกไม่ต่างจากมนุษย์มากนักในเวลานี้ปีกสีแดงเพลิงคู่หนึ่งกางออกด้านหลัง บุรุษเผ่ามารฟีนิกซ์มันกระพือปีกทั้งสองข้างและลอยขึ้นเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นนี่เป็นหนึ่งในสามเวทีประลองที่ดูไม่น่าเกรงขามที่สุด ประสบการณ์การต่อสู้ของยอดฝีมือเผ่าอสูรฟีนิกซ์ผู้นี้คงไม่มากนักระดับวรยุทธ์ก็ไม่น้อยเลยแมวตัวใหญ่ขมวดคิ้วและพูด แมวตัวใหญ่มีประสบการณ์การต่อสู้มากมายจากการบินของอีกฝ่ายที่แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายของการต่อสู้ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่มีประสบการณ์การต่อสู้มากนักการทำเช่นนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแสดงให้ผู้ชมเห็นแต่มันจำเป็นจริงๆหรือ เมื่อเทียบกับยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองนั้นเงียบขรึมกว่ามากสองแขนกางออกด้านข้างของร่างกาย จากนั้นก็พุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วตลอดกระบวนการไม่มีลมหายใจแผ่กระจายออกไปด้านนอกแม้แต่น้อย ปีกทั้งสองข้างของยอดฝีมือเผ่าอสูรฟีนิกซ์กระพือปีกที่อยู่ด้านหลังในเวลาเดียวกันขณะเดียวกันก็ผลักร่างตัวเองให้ถอยร่นไปพร้อมๆกัน เปลวเพลิงลุกโชนขึ้นสู่ท้องฟ้าและพื้นดินมันได้พุ่งเข้าใส่ผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทอง ผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองไม่ได้หลบแขนทั้งสองข้างของเขาปิดลงเหนือศีรษะแขนของเขาบิดเบี้ยวและกลายเป็นดาบยาว ความเร็วของผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองระเบิดออกมาในพริบตาและพุ่งทะยานขึ้นสู่กองไฟ ยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์คล้ายจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเขากระพือปีกอีกครั้งก่อนจะบินขึ้นไปในอากาศเพราะเขาเชี่ยวชาญในการบิน ในความคิดของเขาตราบใดที่เขารักษาระยะห่างไว้และเผาคู่ต่อสู้ด้วยเปลวเพลิงของลมไม่ช้าก็เร็วชัยชนะก็เกิดขึ้น แต่มันจะจริงหรือไม่ เปลวเพลิงที่ยอดฝีมือเผ่าฟีนิกซ์ยิงออกมาเป็นครั้งแรกพลันแตกออกเป็นสองข้างร่างของผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองคมกริบกลายเป็นคมมีดเล่มหนึ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ร่างกายของผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองที่แหลมคมถูกบดบังด้วยเปลวเพลิงกลายเป็นดาบยาวบนผิวของใบมีดสีเงินมีชั้นแสงสีแดงจางๆนี่ไม่ใช่การถูกเปลวเพลิงฟีนิกซ์แผดเผาแต่เป็นแสงสีแดงที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ดาบนรกแมวตัวใหญ่โผล่ออกมาเมื่อเทียบกับถังซานแล้วประสบการณ์การต่อสู้ของเขาในโลกนี้ยิ่งมากมาย มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองแสดงความสามารถออกมา ดาบนรกระเบิดพลังออกมาเร็วเกินไปแยกเปลวเพลิงฟีนิกซ์ที่พุ่งลงมาแทบจะในทันทีก็มาถึงตรงหน้ายอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ ในเวลานี้ยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ผู้นี้ก็ตระหนักได้ถึงความไม่ดีเขาสามารถที่จะเข้าร่วมได้ แน่นอนว่าภายในเผ่ามารฟีนิกซ์ย่อมเป็นบุคคลสำคัญที่สุดร่างกายของเขาลอยไปด้านข้างและปีกขวาของเขาพุ่งไปที่ด้านข้างของดาบ ในเวลาเดียวกันดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทองปากของเขามีเปลวไฟสีทองยาวออกมา ฟีนิกซ์เป็นไฟที่แท้จริงนี่คือเปลวไฟที่ทรงพลังที่สุดของเขา ดาบนรกไม่ได้หลบเพลิงฟีนิกซ์แต่โจมตีออกไปตรงๆตูม เพลิงฟีนิกซ์ปะทะเข้ากับดาบนรกตกหลุมและเผาดาบลวงในแต่ดาบนรกก็ฟาดฟันไปที่ปีกขวาของยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ ดาบนรกถูกฟาดจนกระเด็นออกไปหลบเพลิงฟีนิกซ์ที่อยู่ด้านหลังแต่ว่าดาบเล่มนั้นก็ได้ทำให้ยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ ร้องโหยหวนออกมาประหนึ่งร่วงลงมาจากฟากฟ้าปีกขวาหักไปครึ่งหนึ่ง ด้วยอาการบาดเจ็บผู้เข้าแข่งขันเผ่าทองวิญญาณทองคนนี้มีความเด็ดขาดในประสบการณ์และโหดร้ายมากแมวตัวใหญ่พูดด้วยความชื่นชม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองที่เฉียบคมด้วยกว่าคู่ต่อสู้ของเขาแม้ว่าเขาจะสามารถทำลายเปลวเพลิงฟีนิกซ์ธรรมดาด้วยดาบนรกได้ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเปลวไฟฟีนิกซ์ที่ยับยั้งธาตุของเขา ดังนั้นเมื่อเพลิงฟีนิกซ์มาเยือนเขายอมปล่อยให้ตัวเองถูกเผาจนเป็นรูและโจมตีคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง นกฟีนิกซ์ที่ไม่สามารถบินได้นั้นมันรับมือได้ง่ายกว่า ทั้งสองฝ่ายลงจอดในเวลาเดียวกันผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองกลับกลายร่างเป็นเหมือนเดิม แขนซ้ายของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มและมีรูขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง มันใช้มีดแปลงแขนขวาฟันออกไปโดยไม่ลังเลเขาตัดแขนซ้ายของมันทิ้งไป เพื่อไม่ให้เปลวไฟของฟีนิกซ์ลุกลามไปทั่วร่างกายของเขาจากนั้นก็ดีดตัวขึ้นอีกครั้ง เปลี่ยนเป็นดาบนรกที่เล็กกว่าก่อนหน้านี้และฟาดฟันไปยังยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์อีกครั้ง ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมเห็นได้ชัดว่ายอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์แข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ แต่ในตอนนี้ถูกฝ่ายตรงข้ามบีบคั้นจนตื่นตระหนกเผ่าอสูรฟีนิกซ์ที่พ่นพิษเพลิงฟีนิกซ์อย่างบ้าคลั่ง มันอยากจะเผาให้อีกฝ่ายนั้นตายอย่างรวดเร็ว ตอนที่ 463 ดูการต่อสู้ อย่างไรก็ตามดาบนรกที่ยังคงใช้กลิ่นอายที่ดูร้ายได้วาดเป็นเส้นโค้งที่สวยงามในอากาศและหันกลับและบินกลับไปยังสถานที่ก่อนหน้านี้ เพลิงฟินิกซ์จำนวนมากถูกเผาไหม้จนอากาศบนลานประลองหมายเลขหนึ่งกลายเป็นสีแดงเพลิงเสียงนกฟีนิกซ์ดังก้องกังวานและงดงาม อย่างไรก็ตามบนแท่นแข่งขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง200เมตรเพลิงจริงของฟีนิกซ์สามารถโจมตีและครอบคลุมได้จำกัด เปลวไฟฟีนิกซ์ที่ยอดฝีมือเผ่าฟีนิกซ์เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อครู่ไม่เพียงพอที่จะปกคลุมคู่ต่อสู้ได้ ดังนั้นจึงไม่อาจให้ผลลัพธ์ที่สมควรได้มันทำได้เพียงใช้พลังงานไปโดยเปล่าความ ยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ที่ปล่อยเพลิงฟีนิกซ์ออกมามันก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่ไม่น้อย ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ผู้นี้ก็ทำให้ตนเองสูญเสียพลังไปมากแล้ว คนตาดีสามารถมองออกว่าเขาถูกอีกฝ่ายกดดันและเขาไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ แม้ว่าผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองจะมีระดับการบ่มเพาะที่ได้กว่าคู่ต่อสู้ของเขาแต่ประสบการณ์การต่อสู้ของเขานั้นมากมาย มันทำให้คู่ต่อสู้ที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้ไม่เพียงพอไม่สามารถเอาชนะมันได้ ดาบนรกสามารถทำลายเปลวเพลิงฟีนิกซ์ธรรมดาได้เพลิงฟีนิกซ์ไม่สามารถโจมตีดาบนรกได้เลย มันถูกใช้ไปจนหมดสิ้นไปรอบนี้ใช้เวลายาวนานที่สุดในรอบ3เกมแรก สุดท้ายยอดฝีมือเผ่ามารฟีนิกซ์ก็สลบไปเพราะเปลวเพลิงฟีนิกซ์ถูกปลดปล่อยออกมามากเกินไป ผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณทองชนะ ใครจะกล้าพูดเรื่องนี้ พลังงานทางสายเลือดระดับหนึ่งนั้นไร้ประโยชน์ ยอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์ใหญ่เหล่านี้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจริงๆแม้ว่าเปลวเพลิงฟีนิกซ์ธรรมดาจะถูกผ่าออก แต่ไม่ได้หมายความว่าดาบนรกจะไม่ถูกใช้ไปเพียงแต่ทำให้ผู้คนพูดไม่ออก หากเป็นข้าขอเพียงใช้เพลิงฟีนิกซ์ปกป้องร่างกายในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วใช้กลุ่มเปลวเพลิงควบคุมสนาม แค่นี้ผู้เข้าแข่งขันเผ่าวิญญาณก็ยอมรับความพ่ายแพ้หรือถูกหลอมละลายมันไม่มีทางอื่นแล้วแมวตัวใหญ่พูดอย่างดูถูก ถังซานยิ้มกล่าวว่าผู้สืบทอดตระกูลที่แข็งแกร่งเหล่านี้ต่างจากเจ้าพวกเขาไม่เคยผ่านการขัดเกลาที่แท้จริง ไม่ว่าความแข็งแกร่งของตนเองจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่สามารถแสดงออกมาได้อย่างแท้จริง ศาลบรรพบุรุษจัดการแข่งขันระดับหัวกะทิเพื่อช่วยเหลือพวกมันในด้านเหล่านี้ เจ้าแมวตัวใหญ่พูดถ้าทุกคนอยู่ในระดับนี้ฉันมั่นใจว่าฉันจะติดธง3อันดับแรกได้ ถังซานกล่าวอย่าประมาทต้องมีผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงแน่นอนต้องดูกันยาวๆบางทีถังซานอาจจะโชคดีเกินไปหรืออาจจะเป็นคำโกหกการแข่งขันบนเวทีหมายเลขหนึ่งทำให้สีหน้าของพวกเขากลายเป็นจริงจังขึ้นมา10 วินาที การแข่งขันครั้งต่อไปเป็นการแข่งขันในกลุ่มแรกและการแข่งขันจะจบลงใน10 วินาทีผู้ชนะคือยอดฝีมือเผ่ามังกร ผู้ดูยังมองไม่ออกว่าเขาเป็นอสูรมังกรการแข่งขันก็จบลงแล้วนั่นคือพลังที่บริสุทธิ์ เขารวบรวมพลังตั้งแต่วินาทีที่ขึ้นเวทีจนกระทั่งผู้ตัดสินประกาศเริ่มการแข่งขัน เขาชกออกไปจนเกิดเสียงระเบิดฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสแม้แต่จะหลบถูกกระแทกจนกระเด็นออกจากเวทีการแข่งขัน และจบการแข่งขัน10 วินาทีคำนวณเวลาที่พวกเขาเดินขึ้นและต่อสู้บนเวที เผ่ามังกรหลังจากถังซานมาถึงโลกนี้ก็ไม่ค่อยได้เผชิญหน้ายอดฝีมือเผ่ามังกรผู้นี้ดูแล้วไม่ได้สูงมากนัก สูงประมาณ2 เมตรแต่เมื่อพลังของเขาระเบิดออกมากลิ่นอายอันน่าหวาดกลัวราวกับภูเขาและคลื่นสึนามิก็ทำให้ผู้คนตกตะลึง ราชามารคริสตัลคือเผ่ามังกรแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับถังซานความสามารถที่เขาแสดงออกมาล้วนแต่เป็นความสามารถของยอดฝีมือคนอื่นๆที่จำลองออกมาไม่ได้แสดงลักษณะพิเศษของเผ่ามังกรออกมาแม้แต่น้อยแต่เมื่อครู่คนผู้นี้กลับแสดงให้เห็นถึงความเผด็จการของเผ่ามังกร แล้วเผ่ามังกรคืออะไรรูปร่างของเผ่ามังกรดูไม่ใหญ่เท่าเผ่าหมีเลยถังซานถามแมวตัวใหญ่ที่อยู่ข้างๆอย่างสงสัย แมวตัวใหญ่กล่าวเผ่ามังกรเป็นสายพันธุ์ที่พิเศษกว่าเผ่าหมีก็เช่นกันก่อนที่พวกเขาจะฝึกจนถึงระดับพระเจ้า พวกเขาทั้งสองเผ่าพันธุ์มีโอกาสสูงที่จะเลื่อนขั้นเป็นระดับพระเจ้าเมื่อพวกเขาทะลวงผ่านและระเบิดออกมามันก็จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเผ่ามังกรหรือมนุษย์ยอดฝีมือเผ่ามังกรเมื่อครู่นี้สมควรที่จะเน้นที่พลังเป็นหลัก เผ่ามังกรมีสาขามากมายแต่ละสาขามีไม่มากนักอีกทั้งระหว่างเผ่ามังกรคุณสมบัติที่แตกต่างกันก็จะผสมพันธุ์ ดังนั้นลูกหลานที่เกิดจะเป็นธาตุอะไรกันแน่จะกลายพันธุ์หรือไม่ก็ยากที่จะยืนยันได้ นอกเสียจากว่าจะเป็นยอดฝีมือเผ่ามังกรที่มีชื่อเสียงเช่นนั้นการจะตัดสินคุณสมบัติของเผ่ามังกรได้อย่างแท้จริงไม่ใช่เรื่องง่าย หลังจากได้ยินคำพูดของแมวตัวใหญ่ถังซานก็เข้าใจเผ่ามังกรอย่างปรุโปร่งได้ชัดเจน การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางการแข่งขันที่พวกเขาเห็น สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือการแข่งขันที่ผู้เข้าแข่งขันเผ่ามังกรปรากฏตัวก่อนหน้านี้การสังหารในกระบวนท่าเดียวช่างสะดุดตาจริงๆบน3สนามแข่งแต่ละเกมตัดสินผลแพ้ชนะได้เร็วและช้าส่วนใหญ่ค่อนข้างเร็ว แม้ว่าพวกเขาจะเป็นนักรบระดับ9ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็แตกต่างกันตามสายพันธุ์ และคุณสมบัติที่แตกต่างกันในรอบน็อกเอาท์ก็เป็นเช่นนี้เมื่อพวกมันจับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้ก็มีโอกาสสูงที่พวกมันจะแพ้การแข่งขันโดยไม่มีโอกาสได้ตอบโต้ แต่ด้วยการแข่งขันที่ดำเนินไปช่องว่างระหว่างคู่ต่อสู้ในรอบต่อๆไปก็จะยิ่งเล็กลงเรื่อยๆเพราะทั้งหมดล้วนแล้วแต่ชนะตลอดทางหากสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้จริงต่อให้มีโชคอยู่บ้างแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่ได้อ่อนแอเลย การแข่งขันทั้งหมดของกลุ่มแรกใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงก็จบลงแล้วและเปลี่ยนเป็นกลุ่มที่2กลุ่มผู้เข้าแข่งขันมากกว่า20คนหากเป็นผู้เล่นคนเดียวจะมีรอบว่าง การแข่งขัน10กว่ารอบ3เวทีจะแข่งขันพร้อมกันซึ่งก็คือ 4-5 รอบ ถ้าทั้งหมดจบลงใน10วินาทีมันจะเร็วขึ้นกลุ่มที่2ลงสนามสถานการณ์ก็ดุเดือดไม่แพ้กัน ถังซานสังเกตการแข่งขันทั้งหมดที่ตนเองมองเห็นในทิศทางนี้อย่างจริงจังนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเขา ที่จะเข้าใจความสามารถของฝูงที่แข็งแกร่งในทวีปนางฟ้าและนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันกับแมวตัวใหญ่ ก่อนที่เขาจะมาถึงการสังเกตสถานการณ์ของเผ่าพูดผีอสูรและเผ่าอสูรวิญญาณและเข้าใจคู่ต่อสู้มากขึ้นจะเป็นประโยชน์อย่างมากในอนาคต การมาศาลบรรพบุรุษในครั้งนี้การที่เขาต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องทั้งหมดที่นี่ก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญอยู่แล้ว การจะหาทางออกให้กับมนุษย์ภายใต้การกดขี่ของสองกลุ่มประชากรอันแข็งแกร่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เจ้าแมวตัวใหญ่เองก็มองอย่างจริงจังเช่นกันจากจุดนี้ก็ดูออกและเข้าใจดีว่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นเขาพอมีโอกาสชนะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ และจะไม่ส่งผลต่อความสามารถของตัวเองเพราะความหยิ่งยวดการแข่งขันในกลุ่มที่2ดำเนินช้ากว่ากลุ่มแรกเล็กน้อย เมื่อการแข่งขันทั้งหมดผ่านไป1ชั่วโมงในที่สุดกลุ่มที่3ก็มาถึง ถังซานเป็นหมายเลข6ของกลุ่มที่3เป็นผู้เข้าแข่งขันในรอบที่3ของกลุ่มที่3สู้ๆนะแมวตัวใหญ่ตบไหล่เขา ถังซานยิ้มแล้วพยักหน้าวางใจเถอะข้าจะรอเจ้าอยู่ในรอบชิงชนะเลิศแน่นอน พร้อมกันนั้นเขาก็เดินไปยังพื้นที่การแข่งขันเพื่อเตรียมตัวเข้าแข่งขัน จากเขตรอรบไปยังเขตการแข่งขันมีทางเดินตรงไปยังเวทีการแข่งขัน3เวทีผู้เข้าแข่งขันจะรออยู่จุดสุดทางเดิน และเวทีการแข่งขันใดว่างเปล่าก็จะไปแข่งขันที่เวทีแข่งขันนั้นทันที ตอนที่ถังซานเดินเข้าอุโมงค์ไปด้านหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันหลายคนที่รอการแข่งขันอยู่กลุ่มที่3เพิ่งขึ้นเวทีกลุ่มหนึ่ง ที่เหลือก็ย่อมเป็นนักกีฬาในกลุ่มที่3เช่นกันนั่นคือคู่ต่อสู้ที่ถังซานต้องเผชิญหน้ากันในการแข่งขันส่วนตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ผู้ที่ถูกคัดออกไม่นับตราบใดที่พวกเขายังอยู่ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเผชิญหน้ากัน ถังซานสวมเสื้อคลุมที่มีฮูดปิดบังร่างกายทั้งหมดประกอบกับใบหน้าสวมหน้ากาก ดังนั้นจึงยากที่จะมองเห็นลักษณะของเขาแม้แต่ประชากรก็ยังแยกแยะไม่ออก เวลานี้นอกจากถังซานแล้วยังมีผู้เข้าแข่งขันอีก3คนที่ยังยืนอยู่ในทางเดิน สิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คืออสูรช้างตัวสูงคนหนึ่งเขาสูง7 เมตรรูปร่างกำยำอย่างยิ่ง รูปร่างสูงใหญ่ทว่ากลับมีจมูกยาวและหูใหญ่ที่ห้อยลงมายืนอยู่ตรงนั้นราวกับภูเขาลูกเล็ก กล้ามเนื้อทั่วร่างพองตัวเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ